สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ดาพามาดู ใบมอนสเตอร่าของเจ๊ดานะคะ เจ๊ดาก็มีมอนสเตอร่า พันธุ์ใจแอนนะคะ ต้นนี้ ใบสวยมากค่ะเพื่อนๆ ดูได้นะคะ กลมสวยฉลุสวยนะคะ ดูหูค่ะ หูก็สวยนะคะ หูชิดค่ะ หูชิดนะคะ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย หูชิดสวยมากค่ะ ต้นนี้ลูกค้าจองแล้วนะคะ รอ รอเอาไปใส่กระถางให้ลูกค้าค่ะ ใจแอนนะคะ ดูที่คอค่ะ คอใบสวยงามนะคะ หูแนบ ดูใบต่อไปนะคะ ตัวนี้ออกใหม่ ใบกำลังเริ่มสวยค่ะ นี่ก็แนบนะคะ หูแนบค่ะ ลูกค้ารออยู่ เดี๋ยวมีเวลาแล้วเจดาก็จะตัดให้ลูกค้าค่ะ ใจแอนนะคะ นี่ดูอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้ใบเขียวเข้มค่ะ หูสวยทุกต้นค่ะ ไม้สะสมของเจดานะคะ นี่อีกต้นค่ะ นี่ก็หูสวยนะคะ ดูใบมอนของเจดาค่ะ เนี่ยค่ะ วันนี้เจดาใบมอนมาให้ดู เพื่อความสดชื่นยามเช้านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเจดาปลูกไว้ยังไงนะคะ ถึงได้ ใบสวยขนาดเนี้ย อันนี้ใบใหม่นะคะ ใบใหม่ ใบใหม่เพิ่งออก อันนี้หูไม่แนบนะคะ ต้นนี้จะหูกลาง ใจแอนเหมือนกัน แต่ฟอร์มใบสวยนะคะ ดูใบนี้กันค่ะ นี่ก็เพิ่ง เพิ่งเป็นใบอ่อนออกมานะคะ ดูหูนะคะ ดูหูนะคะ ยังอ่อนอยู่เลยค่ะ ยังอ่อนอยู่เลยนะคะ ดูได้ วันนี้ชวนเพื่อนๆมาดูใบนะคะ ดูลายฉลุ ดูปลายใบนะคะ ดูฟอร์มใบ ออกใหม่ๆจะแนบอย่างนี้นะคะ ดูนะคะ ใจแอน เนี่ยค่ะ แตกใบใหม่ค่ะ นี่ก็ใบใหม่นะคะ ยังก้มหน้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเงยหน้าแบบนี้นะคะ โชว์ความสวยงาม ความแข็งแกร่ง เนี่ยค่ะ เจ๊ดาไม่ได้ปลูกไว้ขายต้นนะคะ เจ๊ดาปลูกไว้ใช้ใบค่ะ แต่มีคนต้องการต้นก็มาขอซื้อเจ๊ดานะคะ เจ๊ดาก็ว่าจะแบ่งให้เขาค่ะ ดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้มีสองใบค่ะ เพราะเจ๊ดาตัด ตัดใบล่างไปใช้หมดแล้ว อันนี้ อันนี้ปลูกไว้โดนแดดมากนะคะ ใบก็จะสู้แดดค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ จะไม่ค่อยยอมเงยใบขึ้นมา ดูนะคะ เจ๊ดาปลูกไว้ ปลูกไว้ใต้ร่มไม้ค่ะ เนี่ยนะคะ เจ๊ดาก็ปลูกไว้ใต้ร่มไม้ ข้างบนก็จะเป็นยางอินเดียนะคะ ต้นนี้ก็ไม้ฟอกอากาศ ลูกค้ากำลังนิยมค่ะ แต่เจ๊ดาก็ไม่มีเวลาที่จะมาตอนให้ลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้ามาเห็น พูดถึงลูกค้านี่คือลูกค้า ร้านดอกไม้นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกค้ามาซื้อต้นไม้ เพราะเจ๊ดาไม่ได้ขายต้นไม้ <coughs> ขอโทษค่ะ ยางอินเดียใบดำนะคะ แต่ไม่ ชมใบมอนกันต่อนะคะ <coughs> มอนสเตอร่าเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ เอาสามารถเอาไปตั้งไว้ในห้องนอนได้ค่ะ สวยไหมคะ เจ๊ดามาดูทุกวันค่ะ ดูใบ ดูความสวยของใบค่ะ ตรงนี้จะร่มนะคะ นี่ก็เจ๊ดาก็ชำมอนเบอรี่ไว้ค่ะ เพิ่งชำนะคะ เอาไว้แจกเพื่อนๆค่ะ เพื่อนมาลูกค้ามาก็แจกๆเอาไปปลูกกันนะคะ ปลูกต้นไม้ รักโลกต้นนี้ใบสวยนะคะ ด่างปลายใบนิดๆ ด่างโดยธรรมชาตินะคะ ชมชมค่ะ ต้นนี้ไม่ใช่ใจแอนนะคะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้แล้ว น่าจะเป็นพันเลื้อยนะคะ ด้วยใบไม้และกากมะพร้าวนะคะ รดน้ำชุ่มๆค่ะ เธอชอบน้ำนะคะ ต้นนี้ยังอยู่ในกระถางนะคะ แต่รากลงดินไปแล้วนะคะฟิโลหูช้างนะคะ หูช้าง หูช้างสวยๆ หูช้างค่ะ แอบเข้าไปดูภูจีบนะคะ ภูจีบค่ะ ภูจีบแอบอยู่ด้านล่างนะคะ แอบอยู่ใกล้ๆใบมอนเนี่ยค่ะ พวกนี้ต้องปลูกไว้ในร่มลำไรนะคะ จบคลิปนี้ด้วยใบมอนอ่อนสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ